ถ้าจะมีเกมไหนที่ถ่ายทอดยุคซามูไรและวิถีซามูไรผ่านตัวเกมแล้วล่ะก็ เกม Ghost of Tsushima ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทุกคนพูดถึงใน list แน่นอนครับ เวลา สิบ ชั่วโมงในเกมนะครับ ไม่ได้ทำให้ผมเบื่อขึ้นเลย การดวลดาบที่โคตรจะมันอย่างกับหนังซามูไร ยิ่งเสริมให้อยากเล่นมากขึ้นอีก สำรวจมากขึ้นอีก ภาพเนี่ยโคตรจะสวยและมีแสงเงาความคมชัดของแต่ละฉาก ทำให้เราเหมือนกำลังดูหนัง ดนตรีทุกอย่างหลอมรวมกัน เหมือนกับซูชิที่กำลังเสิร์ฟอย่างพิถีพิถัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกมนี้เข้าชิง Game of the Year ในปี สองพันยี่สิบ บอกได้คำเดียวว่าเกมนี้ทุกคนไม่ควรพลาดครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามนะครับ สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องด้วยการกดติดตาม เพื่อสร้างการเติบโตของช่อง Dark Hour แปดสิบหก ไปด้วยกันนะครับ เรามาคุยเรื่องกราฟิกกันดีกว่า มันเป็นยังไง ทุ่งหญ้า ทุ่งนา เนินเขา เม็ดฝน บ้านเมืองและสงคราม ภาพบรรยากาศแบบนี้ครับ ทำออกมาได้เหมือนกับเราอยู่ในเกาะซึชิมะจริงๆ แสงเงาระหว่างเดินทางไปทำภารกิจต่างๆ รวมถึงการออกสำรวจความเจ๋งของระบบที่นำทาง ก็คือการใช้ลมนำทาง มันต่างจากเกม Action อาร์ พี จี ทั่วไปฮะ คือมันจะมีเส้นรางบอกใช่ไหม ถ้าเป็นพวกเกม Assassin's Creed อะไรอย่างเงี้ย แต่เกมนี้ไม่ใช่ เกมนี้ใช้ลมนำทาง ทำให้เกมนี้มีความโดดเด่นเรื่องระบบนำทางขึ้นมา การออกแบบเกาะเหมือนที่ผมพูดเลย ทุ่งกว้าง ทุ่งนาที่หลบภัย และหมู่บ้าน ทุกสถานที่ทีมพัฒนาออกแบบเหมือนคุณกำลังเดินอยู่ในยุคซามูไรอยู่เลย คุณจะเพลิดเพลินการสำรวจเกาะแน่นอน ผมรับรอง ต่อไปก็เป็นในด้าน gameplay นะครับ คุณจะเดินเส้นทางไหน เส้นทางของซามูไรที่มากไปด้วยเกียรติ ศักดิ์ศรี หรือคุณจะละทิ้งความเป็นซามูไร เดินบนเส้นทางปีศาจในเงามืด ละทิ้งศักดิ์ศรี ใช้อุปกรณ์ปีศาจ เพื่อชัยชนะแล้วคุณทำได้ทุกอย่าง เราจะทำยังไงล่ะ เมื่อสงคราม เกียรติ ศักดิ์ศรี คำสัญญา และหน้าที่ คุณจะเป็นใครในเกม Ghost of Tsushima ผมขอแบ่งเส้นทางเป็นสองเส้นฮะ หากเราเล่นเป็นแบบซามูไร เราจะปฏิเสธการลอบเร้นทุกอย่าง แทงศัตรูจากข้างหลัง เราจะไม่ทำฮะ เราจะทำยังไงล่ะ เราจะเดินเผชิญหน้า แล้วก็ในระบบนี้จะมีระบบที่ทำให้เราได้เหมือนกับซามูไรเลย คือระบบดวลดาบ เราจะเดินเข้าไปแล้วบอก เฮ้ย มึงอะมาสู้กับกูสิ อ่า แล้วเราก็จะมาสู้กับศัตรูนะฮะ เราก็จะฟันดาบให้ได้ในฉับเดียว มาพูดถึงการดวลดาบดีกว่า เราจะกดคลิกขวาค้าง เพื่อรอจังหวะที่ศัตรูจะเข้ามาโจมตี จากนั้นเราก็ปล่อยเมาส์ จะเป็นการกะจังหวะให้ศัตรูโจมตีแต่ยังไม่ถึงตัว ทำให้เราอ่ะโจมตีไปถึงตัวศัตรูก่อน พูดแล้วงง มันมีภาพประกอบ คือมันเท่มากๆฮะ ยอมรับว่าผมหลงรักระบบดวลจริงๆ คือมันอดไม่ได้ที่จะเดินไปบอกว่า เฮ้ย มึงอะมาสู้กูซิ แบบตลอดเลยที่เจอมองโกนะ ผมพูดเลยว่าแม่งโคตรเท่ คือฟันตายในฉับเดียวอะมันเหมือนเราดูหนังซามูไรอะฮะ เวลาที่ซามูไรเจอกันแล้วดวลดาบกันอะแบบตั้งหน้าตั้งตารอว่าใครจะเป็นคนเปิดฉากก่อน และใครจะเป็นคนปิดฉาก นี่แหละคือสิ่งที่ผมหลงรักฮะ คุณคิดว่าเกมที่เข้าชิง Game of the Year มันจะมีแค่ข้อดีคือการดวลดาบเหรอ ไม่ใช่ นอกจากการดวลดาบแล้วการปะทะมันยังเพิ่มความตื่นเต้นทำให้คุณคิดว่าจะใช้กระบวนท่าไหน ใช่ครับ มันมีกระบวนท่าหรือ stand นั่นเอง ศัตรูที่เราเจอในเกมจะแบ่งเป็นสี่ประเภท แล้วลองนึกภาพดู ถ้าคุณเจอพร้อมๆกัน คุณจะทำยังไง ขอยกตัวอย่างเป็นกระบวนท่าลำดับแล้วกัน เพราะว่าผมไม่สามารถจำว่าเป็นกระบวนท่าวาลี กระบวนท่าพสุธาได้ ผมไม่แน่ใจ แต่ผมนับเป็น หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับแบบนี้ กระบวนท่าแรกรับมือพวกนักดาบ กระบวนท่าที่สองรับมือกับพวกถือโล่ กระบวนท่าที่สามรับมือกับพวกที่ใช้หอก กระบวนท่าที่สี่ รับมือกับพวกตัวใหญ่ การที่คุณจะฟันศัตรูให้ตายได้ คุณต้องเลือกกระบวนท่าให้เหมาะสม เพราะศัตรูจะตั้งการ์ด เราสามารถโจมตีหนักให้การ์ดมันแตก นั่นแหละคือเทคนิค สิ่งที่เท่ก็คือเราต้องดูว่าศัตรูจะโจมตีมาด้วยทิศทางไหน และเราปัดป้องได้ไหม หากเป็นสีแดง เราก็ควรต้องหลบ แต่จะมีการพัฒนาตัวละครที่ทำให้เราสามารถปัดป้องกระบวนท่าอื่นได้มากขึ้นของศัตรู เพราะฉะนั้นมันจะเท่มาก และแม่งโคตรเท่จริง คุณลองจินตนาการดูทุกการโจมตีของศัตรูเราสามารถปัดป้องและฟันคืนได้ แม่งโคตรเท่ และผมอยากจะบอกว่าคุณควรไปลอง
変わったのだな。
お前もな、クロード。他に手立てはなかった。
เส้นทางที่สอง หากคุณเลือกละทิ้งการเป็นซามูไร คุณจะรู้สึกว่าเชี่ยกูกำลังเล่นเป็นนินจา ยิ่งเล่นไปเท่าไหร่ ยิ่งเท่ เราจะรู้สึกเหมือนเราเป็นปีศาจ ใช้ทุกอย่างในการฆ่าศัตรูไม่เกี่ยงวิธีการ คุณจะลอบเร้นแทงข้างหลัง เพื่อลดจำนวนศัตรูให้มากที่สุด ผมบอกได้เลยความรู้สึกเนี่ยเหมือนเป็นปีศาจที่สังหารอย่างไร้ปราณี คุณจะมีอุปกรณ์มีดบิน มีดบิน ระเบิดและระเบิดควัน คุณต้องใช้งานให้เข้ากับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ คุณจะคิดได้ยังไงว่าต้องทำอะไร นี่คือเสน่ห์ที่แตกต่างจากอีกเส้นทางหนึ่ง เออ ผมลืมไปอย่างหนึ่ง มันมีกระดิ่งด้วย เอาไว้ล่อศัตรู ซึ่งตอนที่ผมเล่นนะ ผมมีมีดบิน กระดิ่ง แล้วก็คำว่ามีดระเบิด ผมพูดได้เลยว่าตอนที่เล่นนะครับ ผมไม่คิดจะเป็นซามูไรเลย ผมอยากจะเป็นปีศาจ ผมแบบอยากจะเบียวให้ได้ถึงที่สุด อ๋อ ผมล้อเล่น จริงๆมันก็ไม่ได้เบียวหรอก แต่มันเท่มากเลยนะ ตอนที่เราเป็นแบบ สามารถใช้อุปกรณ์พวกเนี้ยในการต่อสู้ได้ แต่ผมก็มีกลิ่นว่าเส้นทางที่เราเลือกนะครับ ก็จะพาเราไปถึงจุดจบที่แตกต่างกัน อันนี้ผมคิดเองนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ได้นะฮะ คนที่เคยเล่นแล้วก็คอมเมนต์ได้
は期待しておるぞ。
無論です。
捕虜になった時、お前の所業を聞かされた。そのやりようは。
สุดท้ายผมจะมาสรุปข้อดีและข้อสังเกต
もう隠れん。
แต่ผมขอแนะนำว่าควรซื้อมาเล่น ไม่ว่าคุณจะมีเงินตอนนี้หรือรอลดราคาก็ตาม ข้อดีข้อที่หนึ่งครับ เกมทำให้เราเหมือนเป็นซามูไรจนตรอก เลือกเส้นทางระหว่างการเป็นซามูไรหรือการทิ้งตัวตนเป็นปีศาจ ผมว่ามันเป็นข้อดีมาก และมันทำให้เราได้เล่นได้มากกว่าหนึ่งรอบ ข้อสอง บรรยากาศในเกมทำออกมาได้สมจริงเหมือนในยุคสงครามที่กำลังโดนลุกลามจากพวกมองโกนั่นเอง สาม แสงเงา ความสวยงามต่างๆ บรรยากาศ ผมพูดเลยว่ามันชวนสำรวจมากๆ คุณจะติดพันการเดินไปในเกาะซูชิมะแน่นอน ข้อที่สี่ ระบบเกมที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย คุณจะฝึกฝนอย่างเอาเป็นเอาตายก็ได้
お前もな、
มันง่ายที่จะเล่นแต่ยากที่จะเป็นผู้ชำนาญ
クロード。
ข้อที่ห้า เกมนี้มีภาษาไทยไม่ต้องลงมอด ผมพูดเลยว่าเสพเนื้อเรื่องกันยาวๆได้เต็มที่ มันจะมีแค่ข้อสังเกตแค่สองข้อนะฮะ ก็คือภารกิจบางภารกิจนั้นซ้ำซาก เรามักจะเจอผู้คนมาขอร้องว่า เออ ปราบโจรให้หน่อย อ๋อ หรือไม่ก็แบบ เออ มองโกข้าเผาบ้านของข้า ไปช่วยข้าหน่อย ล้างแค้นพวกมองโก อะไรอย่างนี้ ข้อที่สอง หากเป็นผู้เล่นที่ไม่ชอบความท้าทาย ชอบความชิวๆเล่นง่ายๆ ก็อาจจะตึงมือได้เหมือนกัน เชื่อผมมันไม่ได้ยากในการฝึกฝนหรอก แต่มันยากที่จะเล่นให้เก่ง หากผมเล่นจบแล้ว ผมจะมารีวิวตัวเต็มอีกครั้ง สำหรับเกมนี้ควรค่าแก่การหามาเล่นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ผมก็ขอฝากช่องน้อยๆ DuckHour แปดสิบหก ไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ สร้างช่องนี้ให้เติบโตไปด้วยกัน คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ คอมเมนต์ได้ ติชมได้ วิจารณ์ได้ แต่ด้วยสุภาพชนนะครับ อย่าด่าเสียเทเสียนะฮะ ก็คือผมจะบอกว่าถ้าทุกคนอยากให้ผมทำรีวิวบวกกับลงเนื้อเรื่องด้วย ก็คอมเมนต์บอกกันได้ เดี๋ยวถ้ามีมากพอผมจะพิจารณา โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า
伝説のクロード。
悪くないだろ？